ด่วน เลื่อนวันออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 เมษายน 63 สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆ มีข่าวด่วนนะคะ จากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 ได้ประชาสัมพันธ์ข่าว เรื่องการเลื่อนวันออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลสำหรับงวดวันที่ 1 เมษายน 63 นี้ค่ะ โดยที่ประชุมคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล มีมติให้เปลี่ยนแปลงการออกรางวัลของสลากงวดวันที่ 1 เมษายน 63 จากเดิมกำหนดวันที่ 1 เมษายน 63 เป็นวันที่ 2 พฤษภาคม 63 เริ่มเวลา 14:30 น.ถึงเวลา 16 น.และจะไม่มีการจำหน่ายสลากงวดวันที่ 16 เมษายน 63 และงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 63 ขณะเดียวกันก็เลื่อนออกรางวัลไปเป็นวันที่ 2 พฤษภาคม 63 ก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในห้วงเวลานั้นด้วยค่ะ หากสถานการณ์เปลี่ยนแปลงก็อาจจะมีการพิจารณาและแจ้งให้ทราบอีกครั้ง สำหรับการเปลี่ยนแปลงวันออกรางวัลก็เพื่อต้องการดูแลความปลอดภัยในชีวิตของประชาชนและเป็นการสนองต่อนโยบายของรัฐบาลในการควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสและในส่วนของผู้ที่ทำการจองสลากไว้ในงวดวันที่ 16 เมษายน 63 ที่ได้จองล่วงหน้าไปแล้วเมื่อวันที่ 20 ถึง 21 มีนาคม 63 สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะโอนเงินคืนให้กับผู้ที่ทำรายการแล้วทั้งหมดโดยจะทำการโอนคืนโดยเร็วที่สุดค่ะ โดยนายพัชระ อนันตศิลป์ อธิบดีสรรพสามิตในฐานะประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดเผยภายหลังการประชุมคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลว่าเพื่อความต่อเนื่องของการออกสลากซึ่งเป็นการสร้างความหวังและโอกาสของประชาชนไม่ให้หยุดลงด้วยข้อจำกัดของสลากใบที่เราทำธุรกิจมายาวนานอาจจำเป็นต้องมีการทบทวนให้มีรูปแบบที่เป็นการลดความเสี่ยงโดยใช้บริบทเดิมทั้งหมดเพียงแต่เปลี่ยนจากใบมาเป็นจำหน่ายด้วยเครื่องเพื่อลดการติดต่อเปลี่ยนมือระหว่างผู้ซื้อผู้ขายและบุคลากรของสำนักงานสลากเองด้วยคณะกรรมการจึงได้มอบหมายให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไปดูว่าเพื่อให้กิจการของสำนักงานสามารถดำเนินการต่อไปได้อย่างต่อเนื่องควรเปลี่ยนมาจำหน่ายด้วยช่องแบบออนไลน์ทั้งนี้ต้องไม่กระทบผู้ขายทั้งหมดโดยให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไปศึกษาเพราะหากไวรัสนี้ยาวนานเกินกว่า 2 เดือนอย่างที่เราคาดการณ์ก็อาจจะทำให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สามารถดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ได้ สำหรับลอตเตอรี่ในงวดวันที่ 1 เมษายน 63 ที่วางจำหน่ายไปแล้วนั้นสามารถเก็บไว้ตรวจรางวัลในการออกสลากครั้งต่อไปก็คืองวดวันที่ 2 พฤษภาคม 63 ค่ะ ก็ขอแจ้งข่าวไปยังคอหวยทุกท่านนะคะ ที่ได้มีการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้แล้วสำหรับงวดวันที่ 1 เมษายน 63 สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะทำการออกรางวัลในวันที่ 2 พฤษภาคมค่ะ ก็เก็บสลากไว้ก่อนนะคะ รอตรวจในวันที่ 2 พฤษภาคมค่ะ หากชอบคลิปนี้และอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ด้านล่างเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ